ลงติสูลงเตีลงเตีตจนขี่ค้านิโด้โอลงทำไมมันเพร์นแหละเบืง้งแน่พี่น้องเอ้ยเบิ้งเอาได้ยีบอบนี่เดอ้าอาดดมันถ่าเอาแอดเบิ้งได้ผู้ผูไปลงอีอันนี้นออจนขี่ค้าอันน่าเออเจ้าไอ้เนี่ยหรว่าคือบักซุกนี่ เห็นมาบอกซุกด,ดูเป็นดูดูเป็นดูไปเด้อไปเด้อไปเด้ออีปีใหม่กูมาตลิดอยู่พวถ่ายนี่คือการถ่ายประจานนะมันที่คานใะนอีโดนี่สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีเบิร์ขขสกุลทนะุกคนเนาะว่าอันนี้ไปดงคลิปเอฟซีทามหาอยู่มาเมื่อนี้เฮาสิลงดามหน้าพี่น้องมาว่าอันนี้เฮา,า,อ,า,า,เาอ่าทายหน้าเด็กอะ ยกกะไหวเนาะพี่น้องวันนี้เขาก็ได้ดงดำตอนเสาร์เขาได้ดงดำเนาะจะนึ่งอยากให้นึ่งนะตอนสวยๆไม่วมา่าใจสิเพจนั่นเอง ดอกใส่กระสอบมาเด้อพี่น้องเห็นหลายคนถามังปีกายน้อเพื่นนนะคือดอกใส่กระสอบมันสิยบอลมันตะกี้กับมัดดูพี่น้องตะกี้มัมกมัดดอกแนวได้มันง่ายกันเดี๋ยวจะคนถนัดเนะดาะผู้ใดดูมัดดอกตัวนี้มันสีประหยัดด้วยละไปตายเถาเลยีจ,จอยจะแบกไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวข่อยชิ้นยอดกระสอบไปให้เขา,าข่อยตรงร่มขาดหน้าจอบ ขา,ายไ้ะใส่กับอมากอื่อยขายให้ FC บงก่อนเ็กันไปกัน,กกนไม่ได้จับปจับสีออกมามันกับปรดุ่มได้ไ่ได้พันกัน ขนกับ,บโบตกพี่น้องเลยขนตกมากมันมอสิดำม,มังมือนะแห้งเติมเผ็ดให้มีน้ำแล้วเติมเผ็ดไปก็ใส่การสูบน้ำจากน้ำเสียขึ้นมาครับใส่โคมด้วยว่าใดสูบน้ำขึ้นมาน ามโคตรเพียงนอน <a> ี่น้อยเดีวานก็จอยมันปนคใหม่เราเห็นกินขานะยาดีอับเห็นกินขาดเยให้เดี๋ยเนี่ยปาซิขึ้นไปไทยบงวัดยังลูกขวดยังยังลูกสองโตลูกสองโตเนี่ยดยังเด้ วัตสีมันขวดพ่อคือซือซ้อวขวดคณะเห็ดแดงเด้เนาะเห็ดหนูเนาะ่ออ่าวหนูหน่อย,ออย,อยปะหปะบลบปะหลบบปก ดำนะ <Celsius scream S 1> ดำนะไปดำไปดำวาดอีกแบบตายพี่หน่องกระสับก <c oughs> ระส่ายมาเจ็บกับพ่อพันเนี่ยเพิ่งมากินข่าวให้สมพันเนี่ยเป็นงมาลออดเศร้าเลยเพื่อนกระป๋องจะเป็นเดือดรักทำต่อขาดหน้าต่อพี่หน่อง ใหน้นี่คือสิขาดสบายอยู่ม <า S 1> บม่ได้ทายอันตัวให้ขึ้นมาใครจะขี่ขาดมาันบอกนิดน,น้อยทายสุบนะ่ะบ่ายทษเดือดเป็นเลืมันใจอ่ะทั้งดุ่มขึ้นมานะสิลมยังไม่แน,น่แข็งอันตรีมันขึ้นมาใหม่ตัวทั้งดุ่มมันขึ้นมาใหม่ ร่มผัดอันนี้เขอได้ด้วือกล่องเด้อถ่ายเด้อจะให้มือบางกล่องเด้อถ่ายเอาอายนะถ่ายเอาอบอก่เดปีเ,เ,เด้อเห็นบอเปิปีแล้ละนะเหมืนบอเอ้ยแตผัดเรสต์ยดีพราะเพี่น้องาสุานี่่ เธอทำไปซุกกกนาเด้อสิบ่

ใจเด้อตะกร้ผิดเด้อามาเก็บหอย,อยี่เอากรสอบมาเก็บหอย,หอยนี่หอยอยู่ดิเออดูสมหนนะคนขี่ขานอพีนอคจำใบ,บเนยแต่บ้านนวัดจม หน้าเดีวเป็นไ้พี่น้องเ,ยเอ้ยพวกนี้ก็ได้ทเคร่ไที่ผม็ใสต,ต่อ,อยยเลยนิดรถไอเมื่อดดไ,ไห,นหะนะอ่นห้อีโดมึงเน่เห็นมันดำเต็งนน,น,น้าหนานี่เนาะแต่กรเลิ่ทไถห,หน้าพี่น้องเลยพมันเป็นดำสะถ้าซุดเป็นหนาหนึงล่ะส่านี่กัมื่อยมึงคือว่าจมถโดวางหันงว่า สีอยากยังดำดำนาองค์ว่ัตริยระยะองันปีะยนลสวยโอ้ยลมแห่งีินยองเลยตะกี้ตาบอบบี้เป็นจมอ่ะโอ้ยดำหน้าอันสีอยากยังเด้มึุงไทยโรดมึงไทยโดกูสิดำเปหน่อะเห็นว่าแต่เพิ่นมาเจอปีนี้มึงด้ดำสมใจเพราน โอ้กูดำมากเป็นหลายปีเล๋ยีบอปจุงกูเท่าลรซิบก็ปีเยกูดำหน้ามานี่ยจนเท้ากูอายุซีฮาปีกูก็ดำเป็นนะดำหน้ามากจนรังกรุงอะแล้วยู่บ่อให้นี่นกกูยันขึ้นก้อนนี่ น่าทามเหืจ่อยทามพวกเจาพวกจะดำมึงลงหันมึงงานนี้แล้วบ๊อบบีอนเีมแล้วมึงลงหันแนวนี้แล้วเิ่นเราหันได้จีดอกมาเห็ดที่เพิ่นเมื่อยยังไปดมไปโดดบ๊อบดไปโดด ก็ที่ร่องท้ายแล้วพอเป็พี่น้องเลยติดโดดไปต่เขืนมาเดี๋ยวใจให้นี่ต่อขาดเยอะไปให้นี่อาการไปให้นี่ให้นี่ให้นี่ไปเด้จะสิเปียงน้ำลงมาไหวเลยตอนเปลี่ยนข็ขาดงามๆเลย น่ะบ่แม่สามท่านเนีเป่งห้องก็เป็นอะไรกันก็หน่อยจังเป่งมั้งกระถินพอดีเป่งน้ำต็หนั้นมันไหลไล่อยู่ก็เลยบ่อันนี้มั้งแดดต้องพี่น้องมือนีิเลยจะหายมือคนเด้อเป่งลุ่งหันเลยหรือยวไช นี่น้อยไป้ายได้ขึ้นนะว่านี่น้อยฮนะเอาเีมเเอาคขีมเอาคีม,าคมกไ็ไผลีบเท้่ะยากไหมมันอะจังเป่ไงไหม,ไมขาดเด๋วแล้ว มองหันเด้อมองแกแล้วส <w> ีดำเนี right ่ยมันขาดเขาบ่ได้ครับคุณพ่นหน้าพ่อมคุดตัวนอคุดยงแน่นะคุดบาดคาบ้าคพอดีคุดจังไรคุดมองไร้อนแค่แกบสอนเยกสอนจะได้นอนเขาสอนแล้วตัวนี้กนี้น้อยมันใช่ผมเป็นกูไท่ตาไปเบิ่งรดนี่นี่นี่โต้คุดไทยเองนี่ ตอนนั <Es> <an> meantime, ้นนายบดได้คุดคุดตอนนั้นุดเอาบ่ได้ครันเข่าไทยบ่ได้อีโดนันเข่าขาดบ่ได้เอาคุดกับคุดเด็ดๆดำตัวน้าอยบนนะเฮ้ยจะเป็นบนจะหน่อยกับไทยก็ดุกขาดกันหมดจะดำกันจะได้หมดจะตีกันจะด้ซะ แสดงว่าบอกนี่น้อยเป็นไทยบอกระห่ไทยเองมานหลงแม่แม่บอกเดี๋ยวึงหูซื้อกไทยทำงทำไงขยนั่นจีซีว่าขยันั่นจีซีแขน่นน่นตีวันนี้กะมึงกะใหญ่นะบอกาันนีดแคนมึงสบมวยไปสบกวยอย่บอกว แต่ใด um ีกว่าทำไม่ไหวจืดจ่อยไบใบบ้างฮะสุดไวเดี๋ยนะจุบจุบจุบบจุบคอยว่าได้อันนี้้อตัวนี้้อจะไปเบิ่งตัวไหนปุ๊บก็ไปใช้อะไรเองใครดำใบสิน่ะอีปี้กระดำสายโดกระดำสายจุดดำกระจำา ลอพี่ดำไวัยคนเดียวเป็นแทวงามเลยสำลดำัดลำเป็นไทยดีกว่าพี่น้องเอ้ยดูไปแล้วให้นี่ดเดียดเด๋ยวแล้วพี่น้องใท้เดี่ยวเดียให้นี่วันนี้เข้ามาขอประสวนคัตนะพีนน่น้องขอบุญสวดน้พี่น้อง ที่เบาอีบอสกี่กุคุดมุ้งกับเบิ้องเนตีกุคุดเบิร์ดย่างยี่ต่อยแล้วหนักจนเศร้าเย็นเสียแล้วเราบอกน้อยๆแล้วขึ้นก่อนหมู Adora, ปนเมื um, ่อนี่สเปลาตกอาของฝาพี่น้องเลยข้องฝาจัดไทยเรเถี่ยวมากเลยกินกับปุนเชื่อซะซ่าน้ำปลาเอ้๊น้ำปลาก็กินว่าได้ เป่งหนาได้แบบนี้แรงลงมามโอ้ยมันดำให้มันเวบอให้เดียวกันยังบุเดียวเอาว่าพอจะดำนะเพกจะดำให้มันเหวขใช้เอง

สิมากอีโดมึงลบกะรำนะไออเนียีนะมึงจมตะมก,ก,มมกี้วาเอนิยาอยา่างเิ่นเบาเดำนะรำให้เสียมีแต่ไทยนะไซื่อๆกติยเบาหันง่ายเบิดอีโด้วิแต่ดำซื่อๆกสิยาอนไทยเปมือยึงมปมนแม่ไ,ไปไทเออกูเฉยไึงไทยบอบนีออ่และเงาใส่กูชิออมัดดกะรำนะ ยัน้าง,างอ้ไอ้ไอ,อ้ไอ้โอ้ยแ็งแน,น,น่น่ามองนฮะเนนุ่ลาย

Những gì cân nát. Hola. Cân nát. Mày đi. Cân nát kỳ nối. Mày đi. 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 Mày Mày đi. Mày đi. đi. Mày nó Mày đi. คลิปซองมุกไอ้พี่น้องเลยเดียวมลอภัยใจกันี้บายบายเด้อพี่น้องโอ้ยขอเมยขอพี่น้องขอมาจักเสี่ยวฝากกดไลค์เป็นกำลังใจราสูบไอเด้อพี่น้องเลยเจอกันคลิปหน้าเมอหนาพี่น้องบ๊ายบาย